สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พ่อพ่อกับสร้างสะนีป่าบรรยากาศยามหนึ่งแรงค่ะผู้ชมโอ้ยเห็นเหี่ยบ่ได้น้องอเนย
ร้านไปกินเผือกกินมันเนี่ยได้ละ
ฮะ ป้ามันสิบ่เบื่อบ่
ได้ยัง
นี่น่าสอบนี่ยังเหลือครึ่งหนึ่งนี่ <laughs> อ่ะเสียหน่อยกินมันได้ ให้ออกแม่ มันสิเบื่อ
เบื่อบ่ได้เป็น
มันสิเบื่อได้
เป็นหยัง
ถ้าเราชาไฟนี่นะเฮ้อ
จะจับลุง
อ้า ติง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 
เอาต้นไม้ให้มัน
ติงติงนี่นะเอาอันเอาหมักสมนี่ให้น้องนี่เอาให้น้องลิ้นอันนึงอ่ะ
ว่า เอาตัวหนูเห็นเห็นมันเห็นตัวหน่อย
อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้นี่นี่ อันลิ้นอันนี้ดีกว่า
เอามันเอามันตัวหน่อยให้มัน
ให้น้องเล่นลำซะ
บอ ตอนนี้กำลังสิพากันตักมันเนาะตักมันใส่กระสอบแม่น้องกระบุ้มเพิ่นกระซอย เมื่อนี้เพิ่นมา
เมื่อนี้บ่ได้ไปขายเห็ด
บ่ได้ไปหาหลอกขายเฮ็ดกับลูกเมื่อนี้
เพราะว่าหิวของหิวน้ำ สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> เมื่อวานนี่เพิ่นว่าหิวข้าวหิวน้ำมาสั่น อุ
เมื่อนี้บ่ได้ไป
้ ยพี่น้องเอ้ย จุดปากกระสอบบ่แม่
ป่าพี่น้อง
เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดนี่เพื่อสิได้เงินได้คำได้เนาะ แต่เวลาใส่นี่โอ้ยสำใบปิวท่านผู้ชม
ทุกอย่างค่อยสิเห็นเงิน
แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวเบิดแล้วโพดโพตอนนี้กำลังพากันตักมันเนาะแม่น้องอันเนยล่ะกะแม่น้องแก้มบุ๋มสนีป่าซอยกัน
มาเด้อเฮ้ยมาซอยกัน
น้องนัดเพิ่นกันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่เพื่อนอยู่ซ่านแหละท่านผู้ชม
รถเย็นยัง
นี่นะเอาซ่านเฮ้ย ตักเป็นสอบเป็น
เด้นี่เด้เด้นะเด้นะตักสะโลดมวนหาย
สบายดีพี่น้อง <coughs> ตักเนี้ยมาแรงพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันแดดตอนน่ะเขากับบริตักเขาตักโฟมไว้ได้ละลายสอบเป็นสิได้เอาไปขาย
ป้าว่าจะขอเพิ่ม
ไปขายกับแบบว่า กับบ่ได้หลายดอกทำส้ม กับพ่อใส่แต่แบบว่า พ่อใส่ในครอบในครัวเนาะ
บ่พอสิได้เก็บ
แมนพ่อใส่ไปมือมือวันวันนั่นแหละทำส้มเอ้ย
บ่พอสิได้เก็บเป็นก้อน เบิด
เพราะว่าค่าใช้จ่ายครอบครัวมันต้อง รีล้อได้เนาะ รีล้อได้ทำส้มเอ้ยค่าใช้จ่ายในครอบครัวเงินซ่านเนาะเพราะว่าเขาเก็บนั่นเก็บนี่น้ำบ้านน้ำเมืองหมู่เขาก็ต้อง มีให้เข้าเจ้า เพราะว่าเขาสะกับว่าบ่เป็นครอบครัวเนาะ เจ้ากะ ขายมขายยาไม่ใหญ่ชื่อนี่แหละทำส้มเอ้ย
นี่มันแบบว่าหวาน
ตอนนี้กำลังพากันสอยกันเห็ด
เออ บัมมัม บัมมัมไว้
บรรยากาศยามแลงแถวส้มเงียบสงัดเลยเมื่อนี่สิแบบ บรรยากาศนี่สิเป็นแบบว่าฮ้อนๆเนาะเมื่อนี่ ฮ้อนๆสิบ่หนาวปานใด ตุงเมื่อหนามันสิหนาวแล้ว
สิบ่หนาว สิบ่หนาวปานใด แต่ว่ามันบ่ลมนะเฮ้ย
แม่น
ยังใครอยู่บน
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆบางทีสองมื้อสามมื้อก็เปลี่ยนแล้ว
บนบ้านโพนสิบ่หนาว
บายดีพี่น้อง
เอามาใส่เนี่ย ร้อยยังหมดเต็ม
เอาละเจ้าพอบ่พอดีหมัดเนี่ยเลยตอน
เอาออกนอกเลยเฮ้ย ต้นหนักเลยเนาะ
ว่าจะใส่อยู่ไหน
เออ ต้องมาอยู่กลางเลย
มามา
กระสอบอันนี้ยังเอาใส่ก็ได้ขาขาดซะ
ขาดบ่
บ่บ่
บ่เอากระเทไปใส่สอบมันพูดสิมาเทยัง
เออมาไม่ไปจับปากตัวนี้ละ
ทอดใส่กัน
แม่แก้มบุ้มกันยังบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ย ยังซอยจักหน่อยเพิ่นก็สิเมื่อเพิ่นว่า
มาเห็นแล้วก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นดอก
ลูกกับบไดมาน้ำ
เออ
น้ำสอบไปน้อง
โดย
มาเห็นเห็ดแล้วก็ซอยกัน เหือแห้งบ่ที่ได้ดอกเหือแห้งพี่น้องเอ้ย
อันนี้กับแม่เฮายังซอยปลาลุง
เงินคำนะหายเนี่ย ที่ได้จักสอบเนาะ
อันนี้อย่าเข้ามาใกล้ที่มันฝุ่นนี่ลูก
มันง่ายลูกมันง่ายดึงน้องไปแม่น้อยหนึ่ง
ดึงฝุ่นนะบอกมาเลย
มองมอง
คือดึงดึงน้องไปผูก อยากที่จะเกลี้ยงบ่อยเลย
นี่นี่ไล่ใกล้นี่ลูกไว้ไว้
เนื้ออะไรต้มเลยนี่เอาต้มเลยลูกเร็ว
โอ้เอาต้ม
อย่ามันมันกินเลย
เอาต้มแมลงมั้
ต้มแรง
ต้มแมลงมันมีแนวกิน
เพราะอะไรกระสอบกระปาพี่
เออ กระสอบยังคือเป็นอันนี้บ่
ตอนนี้อัดเลย
บ่มีอะไรผมผมไปจูดกับไปจูด
ผู้โจทย์ก็คือแม่ใหญ่จืดบ่ แม่ไก่สิทอดไข่เลยฮัน
ไม่เอาไม่เอาไล่ออกแล้วแม่ เอาบ่ไล่ใกล้ น้องอันเนยฮะ กูไม่ใหญ่จืดก็ได้
โอ้
ใหญ่ก็เสียไป โอ
โอ้
้
เอากินกับนางอยู่นะ
<laughs> ไปกินข้าวกำลังบ่มีแห้ง
บ่ ขอกระตัง
หนังเก็บเอาใส่อันน้อยๆน้ำตัวน่ะ
เอ้ยยา นั่นใส่คนบอก ไอ้หมอมาไม่ไอ้หมอมา ห้องน้ำ
ยังสลมุนพี่น้องจ้า
เสียงเพลงแบบแบบเข้ามาก็สิเป็นเพลงไก่เลยค่ะผู้ชม
<laughs> ร้านกับผู้ร้านก็ได้ อยู่วาบวาบอยู่ หนุ่มเสือกับพ่อหนุ่มเสือ แถวใดเนี่ยเอ้ยสิหายมื้อนี่นะ
แม่นเบิ้ลแล้ว
ตัวใดเด้
บ่แม่นอันนี้ไม่แย่งบ่
ตอนนั้นเลย
เออ
ตัวนั้นก็บ่แม่น
แม่นขวดแต่เมื่อวาน
แต่ไหวมันยังบ่แห้ง
จักแล้ว ผู้ผู้ผาตั้งน้อยผู้ เฮ้ยไปเบิ่งผาตั้งน้อย
ตัวนี้ก็เฮียตัวนี้ก็เฮีย
ผาตั้งน้อยสองอันผู้ ไปได้ผาตั้งน้อยนะ โอเคอยู่บ่ โอเคแล้วมันพร้อมกันนะ
เจ้าเจ้าเวียกเดินแห่
งอไปทอดแต่กันกับแม่เป็นอะไร เออแป๊บนึง ตัดตัวนี้ก่อน
ชึบ ตอนนี้ ตอนนี้มาหอดเฮือนหอดซานแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนัดกำลังเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะจะเพิ่นเห็ดหยัง เห็ดอีหยังอะนะ
สบายดีพี่น้อง
น้องนัดเห็ดกินหยัง
กำลังสุกไข่มดแดง
โอ้ซุปไข่มดแดงท่านผู้ชมเลย
ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง้
โอ
ส่วนมากกับอัน
อืม
ไข่รีบจากลายเนาะ
ไข่รีบหลายๆบ่มันบ่ทันได้อันนั้น
แม่ บางบาง
มันบ่ทันได้ตื่น
บาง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 กินอ่างก่อนสดบางก่อนเราแซ่บหรือบ่แซ่บตัวเองเห็ด
ใช่บ่
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ ไผบ่ย่องก็ย่องเองแหละเนาะ
อืม
แล้วก็มีเมน
แซ่บปากเฮาแต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นสิแซ่บบ่
ู นี
เพื่อนแม่เนย
่ ตอนนี้ก็มีปิ้งปลาน้ำท่านผู้ชมนี่ ปิ้งปลาจากเตามาตัวพอใหญ่จ่อยตึกปลาในมื้อนี่ โอ้ยอยากกินอันนี้นะ ตำตำเงี้ยวสมุนแดงโอ้บ่อื่นก่อน เออแซ่บได้อเฮ้ยสมุนแดงนำ
โอ้ยคุณนะแม่เฮ้ย
ตำกินยามเที่ยงนะน้องนัด อืมแม่ใหญ่จืนกับพ่อใหญ่จ่อย จากห้องยังเกิดกะกิกะ
เขายังเปิดบ่แม่ เขาด่าแล้วจะเปิดน้ำแล้วบ่เฮ้ย
บัดนี้ตำมักถั่ว อีกบ่เฮ้ย
แม่นเราจะตำมาถั่ว
อืม
ถั่วกรอบๆพี่น้องเลย
อืมตอนนี้น้องนัดสิตำมักถั่ว ตำมักถั่วยั่วๆบ่ต้องตำอัน หลายเด้อพ่อใหญ่จ่อยบอกว่าทั้งกุ้ย ทั้งอันยังก็ทั้งคุยทั้งจ้ำ
โอเค โอเคตำหน่อยๆมันแซ่บ
อืมกรอบเลย อืมอืม ซีโมน้องนัด
เห็นว่าหน้าตาขี้เหร่ขี้ลายก็เฮ็ดกินเป็นอยู่เด้อพี่น้อง
น้องนัดเพิ่นสิเป็นแบบว่า เฮ็ดแบบว่า ใครน้องอันนุ้ย เพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แมน
เรียกผู้ชายอะสนี่ เฮ็ดซอยพญาจ้อย น้องนัดเพิ่นสิเป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
คนคิงบางห่างน้อยเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แล้ว
เพราะว่าคันไปเฮ็ดนำกันเบิดก็บ่มีไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
แต่ก็เฮ็ดก็ได้อยู่เฮ็ดนั่นได้เบิดนั่นแหละเห็นบ่ย่อขาวย่อน้ำเฮาย่อได้เบิด
แม่น คันแบบว่าไปเฮ็ดบ่คู่คนก็ บ่มีไผแอมหนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่นอันนี้ก็สนี่ฮะก็กลับมา
เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ฮะก็ก็อยู่กันสี่คนเนาะหลังจากแบบว่าน้องแก้มบุ๋มน้องกิกกี้บ่ได้ของเฮียนเพิ่นก็เมื่ออยู่น้ำพ่อน้ำแม่เพิ่น เหลือแต่เฮาสะสี่พ่อลูก
แม่น แม่น
คือน้องนัดสนี่แล้วก็แม่ยายจื้นพ่อยายจ้อยประมาณนี้นะท่านผู้ชม
แม่น
คือสนี่ก็หากับเขามาเมื่อกี้เนี่ยมันมืด ถ้าสิมางมหนึ่งเขาอีกก็พอดีแหละ
อืม
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ยังบ่ได้กินเนาะอันนี้มาแล้วน้องนัดเพิ่นก็หนึ่งเขาปิ้งปุ้งปิ้งปลา
อืม
เฮาก็เลย
เรียบร้อยพี่น้อง
ป่วยขึ้นมาส่องเบิ่ง
บ่ให้ยากนํพี่น้องเอ้ยคัน เฮาอยู่น่ะบ่ได้ยากแนวอยู่แนวกินนี่ยังเฮาเฮ็ด เฮ็ดล่อโลดบ่ได้สอ
แม่น มีสัมผัสด้วยค่ะ
ต้องพักบ่ นิดเดียวพอดีแหละเจ้า
<laughs> พอแล้วซ้ำนั่นน่ะ
เอาบ่
พอแล้วอืม พอแล้ว ยังคือเอิ้นบักอันบักคำพานว่าสันร้องเพลงพอน้องอเนย สงสัยร้องเพลงใส่ลูกชายบ่ นี่ค่ะ
ตำเลยเด้อตอนนี้เด้อ
เมนูมื้อนี้มีตำหมักถั่วแล้วก็ปิ้งปลาสุปไข่มดแดงจ้า มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ อะไรท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชมพบพ้อกันคลิปต่อไปนอกกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ี